มดเอ็กนี่ก็ใส่ชุดลายพรางนะผ้าเช็ดหน้าโพกเลย
<laughs>
แล้วก็เต้นตลอดงานเต้นตลอดงานแล้วก็เชียร์ไงเชียร์ผู้หญิงไงแล้วก็มีตีกลองตีอะไรก็เชียร์นักมวยผู้หญิงเชียร์นักวิ่งผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสีสัน
เออ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงานและ PP Cargo International Group สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับรายการชอบเล่าเรื่องนะฮะวันนี้ก็ยังนั่งอยู่กับพี่โยอยู่นะครับเอาละฮะตอนที่แล้วเราก็เล่าไปหลายเรื่องราวแล้วอันนี้คือตอนที่7ละตอนที่7เนี่ยผมอยากจะรู้เรื่องอันดับแรกก่อนเลยเรื่องกีฬาสามัคคีเกม
อืม
เสร็จแล้วก็ต่อด้วยนี่เลยฮะ เรื่องการทำฟิตเนสของพี่พี่บอกชอบออกกำลังกาย
ใช่
ทำแต่เรือนจำเลย
ใช่ทำตั้งแต่เรือนจำเลย
อ่ะ ผมอยากจะรู้ทั้งสองเรื่องนี้ฮะ
แดนสามัคคีเกมเนี่ยคือมันเป็น เรือนจำทุกเรือนจำเนี่ยส่งนักกีฬา มาแข่งขัน
อืม
คือเป็นชื่อมันก็บอกแล้วแดนสามัคคีเกมคือเพื่อความสามัคคีก็จริงๆแล้วมันมีมานานแล้วจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีมวยเนี่ยก็จะมีพวกวัยหนุ่มปทุมวัยหนุ่มอยุธยา พวกพิเศษธนพิเศษกรุงเทพพวกนี้เขาจะส่งมาประกวดมาชกตามเรือนจำต่างๆใช่ไหมแต่ช่วงที่ผมอยู่อ่ะ ช่วงที่ผมอยู่เนี่ยคือว่าตอนนั้นผมอยู่ที่พิเศษธนและพิเศษธนเนี่ยเป็นเรือนจำที่ เจ้าภาพ
อ๋อเป็นเจ้าภาพ
เขาจะผัดกันว่าเรือนจำไหนอ่ะเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพช่วงปีที่ผมอยู่อ่ะเรือนจำพิเศษธนเป็นเจ้าภาพตอนนั้นผมก็อยู่พวกมดเอกก็อยู่นะอยู่กับผมเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการ
อ่า
จัด ทางเรือนจำก็เป็นเจ้าภาพแต่เราเป็นเหมือนกับเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเพราะต้องรองรับน้องไหมคนใหม่มาอะไรเข้ามา
เหมือนเป็นเหมือนเจ้าถิ่น ใช่แล้วก็จะมีนักกีฬาต่างๆทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
อืม
ส่งตัวมาที่เรือนจำเราเพื่อมาทำการแข่งขัน มีกีฬาเปตองมี อะไรทุกอย่างมีมวยมีวิ่ง
อืม
มีแข่งกันหลายประเภทจัดแต่พวกผมไม่ใช่นักกีฬาหรอกพวกผมเป็นเจ้าถิ่น
อืม เออ
เป็นเจ้าถิ่นแล้วก็ ขังชายเนี่ย พวกนักโทษผู้ชายเนี่ยที่มาจากเรือนจำทุกๆเรือนจำมาต่อยมวยมาอะไรก็แล้วแต่ก็จะเข้ามาปุ๊บเขาก็จะจัดห้องก็อยู่ในแดนเดียวกันนั่นแหละอยู่ในแดนเดียวกับพวกผมแหละแล้วก็แยกนอนเป็นนักกีฬานักกีฬาแยกเป็นห้องเป็นห้องไป
อืม
<coughs> ส่วนขังหญิงก็จะเอาเข้าไปฝากในเรือนจำหญิง
อ่า
และเช้าก็จะต้องเดินเข้ามา ในเรือนจำเรา ในแดนเรา มันจะมีจัดสองแดนมีแดนเรากับแดนสี่ผมอยู่แดนห้าใช่ไหมแต่แดนสี่อ่ะจะเป็นพวก ที่แข่งที่ใช้สถานที่เยอะๆก็จะพวกเปตองพวกอะไรเพราะสนามแดนสี่เขาจะใหญ่แต่ส่วนใหญ่อ่ะจะจัด
อืม อืม
ที่แดนผม
อืม
ก็ มากหน้าหลายตาก็มาถึงก็จะมีขังหญิงอีกแหละเหมือนเดิมนักกีฬาต่างๆเขามาแข่งกีฬาด้วยแล้วก็มา เหมือนกับ มาอยากทำความรู้จักกับผู้ชายมาอะไรอย่างนี้ด้วยนะก็
อ่าอ่าอ่า
ทั้งเรือนจำต่างจังหวัดก็ เปลืองผ้าเช็ดหน้ากันเลยเพราะว่าเราก็ต้องหาผ้าเช็ดหน้าสวยๆ
อืม
แล้วก็ฉีดน้ำหอมแล้วก็เขียนจดหมายน้อยเหน็บเอาไว้แล้วก็
ให้ครับเออเออเออ
ฝากให้เขาเชียร์นะเป็นน้ำใจมีของขวัญมีขนมมีน้ำให้
เออเออ
ชอบใครรักใครก็เสิร์ฟเต็มที่แล้วเราอยู่ในแดนเนี่ยเราไม่ได้ทำงานอะไรเราก็เป็นแบบเหมือนหัวเรืออยู่กับพวกมดองมดเอ็กอะ
อืม อ่า
มดเอ็กนี่ก็ใส่ชุดลายพรางนะผ้าเช็ดหน้าโพกเลยแล้วก็เต้นตลอดงานเต้นตลอดงานแล้วก็เชียร์ไงเชียร์ผู้หญิงไงแล้วก็มีตีกลองตีอะไรก็เชียร์นักมวยผู้หญิงเชียร์นักวิ่งผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ เออ เออเออ
ก็เป็นสีสัน ก็พวกนักกีฬาบางส่วนเขาก็ออก มาแข่งกันจริงจังแล้วมีต่อยมวยมันมาก
เออ
มีเล่นได้เสียกันวงนอกโอ้โหจับกันนะเอากาแฟจับกันบางคน
อืม
เรือนจำที่มาจากต่างถิ่นเนี่ยบางคนเขามาแข่งกีฬาด้วยเขาก็มาจับด้วยเขาเตรียมเงินสดมาเซฟมา
อ่า อ่ามาเล่นกันมามีเล่นการพนันอยู่แล้วล่ะที่ไหนก็มีเล่นเออ
บางคน มาไม่ได้มาแข่งกีฬานะมาเพื่อมาหายาเมายาเสพติด
เออเออก็มี
ก็มีลงรถมาถึงปุ๊บเข้าแดนมาได้พออาบน้ำอาบท่าปุ๊บพอเช้าลงมาเจอกันเดินหาแล้ว
อืม
มีไหมมีไหมมีไหมแต่ตอนนั้นเนี่ยยาเสพติดไม่ค่อยมีเยอะมีแต่ยาแก้ไอ
อืมอ่าเต็มที่
เราก็ถามว่ามาทำอะไรมาต่อยมวยมาเป็นนักกีฬาต่อยมวยมึงมาซื้อยาแก้ไอแดกกัน
<laughs>
แล้วไม่ใช่ไม่ให้นะให้
เออเออ
ตังมาเอาไป
อืม
ตังมาเอาไป พอถึงเวลาขึ้นไปต่อยสมมติว่าจะต่อยพรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
วันนี้ให้ไปแล้วเมื่อคืนนอนไม่หลับหรอกเช้ามาต่อยมวยตาโบยลงเหลงลงเหลงต่อยไม่ถูก
เออ
มีนักกีฬาแบบนี้มียันกระทั่งนักกีฬาเรือนจำของเราเนี่ย
อืม
นักมวยซ้อมเอาเป็นเอาตายนะแล้วก็กินยาด้วย
เออเมาต่อยจะไปต่อยได้ยังไง
เมา โอ้โหก็อย่างว่านะนักโทษในคุกอ่ะเขาก็มั่นใจแหละที่ว่าอยากจะคือพื้นฐานเขาเป็นนักมวยมาก่อนข้างนอก
อืม
เขาอยากจะต่อยมวยอยากจะมีชื่อเสียงแล้วอยู่กองการนักมวยมันมียอดมีข้าวมีแกงมีหมูมีไก่มีอะไร
อืม ครับ
VIP กว่าเพื่อนขึ้นห้องที่หลังอาบน้ำที่หลังไม่ต้องไปแย่งกับเขา
อืม อืม
มียอดข้าวยอดแกงตักมาไม่ต้องไปแย่งกินบนโรงเลี้ยงคือสบายหมดแต่ว่าความที่รักเมาอ่ะคนเราคนคุกอะนะของเข้ามาซื้อพรุ่งนี้จะต่อยวันนี้ของเข้า
อืม อืม เออมันเก็บไม่ได้
ตกรถไม่ได้จริงๆเพราะว่าถ้าตกรถวันนี้ไม่รู้จะไปตกแล้วเราจะเก็บเอาไว้ก่อนแล้วเอาไปรอกินหลังกีฬาเลิกมันไม่มีทาง
ไม่มีทางไม่มีทางพออยู่ในมือแล้วมือมันสั่น
ใช่ไหม
<laughs> มัน save ไม่ได้มันต้องจัดเลย
เซฟไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นยาเมาหรือไม่ว่าจะเป็น
เอออะไรก็จริงใช่
เมทเอมเฟตามีนอะไรก็แล้วแต่ถ้าของมันมาถึงตัวมาเนี่ย
อืม
อยู่ในคุกนะคว้าได้กูคว้าก่อนแต่หรือไม่บางทีเนี่ยขอให้รู้ถึงว่าไปอยู่บ้านนี้
ใช่เออ เออ
แม่งไซแล้ว
เออเออ
ต้องไปเอาเหมือนกันนักกีฬาบางทีนักมวยต่อยกันแบบก้องเก้งก้องเก้งเมาทั้งคู่
เออ
ไอ้บ้านเราเจ้าภาพก็เมาไอ้บ้านเขามาต่อยก็เมา <laughs> ต่อยกันแบบโอ้เหลือเชื่อมากแต่ว่าเอาอะไรมากอะสมานฉันท์กีฬาในคุก
อืมเพราะว่ามันไม่แบบคือยุคแรกๆมันเป็นการเริ่มต้นของกีฬาแดนสามัคคีเทมา
ใช่เป็นการสมานฉันท์กันมากกว่า และเราก็ผมนี่นั่งเลี้ยงปลาหมอสีอยู่นะเพราะว่าผมไม่ได้ทำงานไงเป็นเหมือนเสมียนน่ะ ก็คือมีตู้ปลาหมอสีอยู่3-4ตู้ติดกับโต๊ะเจ้าหน้าที่เลย
อ่า
ผมจะนั่งไขว่ห้างซับมาดเลยพระเจ้าหน้าพัน
เออ
ผืนหนึ่งแต่งตัวใส่สีแบบว่าโชว์สาวหน่อยกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ
เออ
ใส่หมวก
อืม
ใส่แว่นเลี้ยงปลาหมอสีอยู่จนเจ้าหน้าที่เขาเดินมามึงจะใส่หมวกทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงจะใส่แว่นทำไมเนี่ยมึงจะไปไหนของมึงเนี่ย <laughs> คือเราแต่งซับมาดอะไรแบบ
เออให้มันหล่อให้สาวๆจากเรือนจำอื่นได้เห็นอ่า
โอ้ ใช่มดเอ็กนี่เนาะพาดใส่เสื้อลายพรางใส่แว่นมาโอ้โหเต้นมดเอ็กนี่
อื้อหือ มดเอ็กซ์จริงๆเป็นคนตลกไหม
ตลก
เป็นคนตลกนะ
เป็นคนสนุกสนานเป็นคนไม่
โอ้โห
ถ้าไม่ตึงเขาก่อนเขาไม่ตึงนะ
เออไม่เขานิสัยดีเลยดี
นิสัยดีมากนิสัยดีมากแต่เป็นคนที่แบบว่าบทในเรือนจำอะนะคือบทในเรือนจำมันต้องมีแบบ
อ่าอ่า
ต้องเวียบ้างต้องอะไรบ้างเพราะว่าไม่งั้นมันกลายเป็นมองข้ามแล้วถ้าเราไม่แรงตลอดเนี่ยคลื่นลูกใหม่มันก็จะขึ้นมาแรงเหมือนกัน
เออ เออใช่ใช่
มันก็ต้องเป็นบทบาทของใครของมันแต่ตอนที่อยู่กับผมนะตอนนั้นนะ
อืม
เป็นเพื่อนที่ดีนิสัยดีมากนะแล้วก็เฮฮาเต้นก็คือเต้นจีบสาวคือจีบสาวเล่นก็คือเล่นเลี้ยงน้องดูแลน้องเนี่ยไม่ใช่น้องแบบเอาไปเซ็ตหย่อนะ
อ่าอ่า
น้องเนี่ยเอาไปปั้นเป็นซามูเลย
เออ
ห้าหกคนหน้าหมวยหน้าเกาหลีเกาหลีออกมาจับสักหมดไอโยเอาไปสัก
เออ
มังกรเต็มหน้าอกอะไรใส่แขนใส่ขาให้เป็นซามูไม่ให้ใครมาเลื้อยอะไรแบบเนี้ย
เออเออ เออเออเออก็ดี
การแข่งขันก็เป็นไปได้ด้วยดีนะแล้วก็ได้ชื่อสงชื่อสาวได้อะไรมา ผมก็ไปคุยแล้วตอนนั้นนะผมไปคุยนักมวยผู้หญิงโอ้โห
โอ้โห
เป็นสไตล์ชอบแต่ว่าชอบไม่ได้เขียนคุยแบบว่าประมาณนั้นแบบให้ผ้าเช็ดหน้าแล้วก็
อืม
ให้แล้วเป็นกำลังใจนะบอกว่าผมชอบผู้หญิงสไตล์เนี้ยสไตล์แบบไม่ได้สวยหรอกแต่ชอบผู้หญิงแข็งแกร่ง
อืมอืมอ่า
สมัยก่อนนะตอนยุคนั้นนะชอบผู้หญิงที่แบบว่าแม่งสู้เว้ย
เออเออ
เออขนาด คิดดูเอาเนี่ยผู้ชายบางคนที่เข้ามาในคุกอ่ะยังไม่กล้าทำในสิ่งที่แบบต่อยกันในเรือนจำตอนเป็นนักมวยอะไรเงี้ยแต่นี่เขาเป็นผู้หญิงอ่ะเขาพลาดมาแล้วแล้วเขายังมาเป็นนักมวยในเรือนจำอีกคือแม่งเท่ว่ะ
เออเออ
นะในความคิดแล้วอ่ะก็เราลองหลับตานึกถึงภาพ หนังสมัยก่อนอ่ะอยู่ในคุกแล้วยังมีการต่อยกันในคุกอีกเพื่อแลกบุหรี่แลกอะไรกันเนี่ยแต่ผู้หญิงอ่ะเขาตัวเล็กๆขนาดนี้เขาก็ไม่ได้หน้าตารูปร่างน่ากลัวแต่เขาสามารถมีใจที่แบบต่อยมวยมาต่อยยันเรือนจำกรุงเทพแล้วโอ้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะ
อืม เออเออ เออเออ
ให้พระเจตหน้าเขาแล้วก็เขียนข้อความไปเป็นกำลังใจอยากได้อะไรอยากกินอะไรบอกนะช่วงนี้มาอยู่แข่งกีฬา4-5 วันเนี่ยผมดูแลเองก็เป็นอย่างนี้ประจำก็
อืม อืม
ต่างคนต่างก็จน จบ เนี่ยที่ผมเจอมาแดนสามัคคีเกม
ผมถามนิดนึงนะไอ้พวกกีฬาแดนสามัคคีเกมทั้งหลายเนี่ย ในสายตาพี่อะกีฬาอะไรโดดเด่นที่สุดในเรือนจำ
มวย เปตอง
ใช่ไหมที่เก่งๆเลยนะ
ที่เก่งๆเพราะว่ามวยเนี่ย วันนั้นที่จัดที่แดนสามัคคีเกมที่พิเศษทน อะไรนะวัยหนุ่มปทุม
ครับ
วัยหนุ่มอยุธยา สองเรือนจำนี้คู่กัดกันอยู่แล้วนะเรื่องมวยคู่ปรับกันอยู่แล้ว
คู่ปรับอืม มันเก่งทั้งคู่
แล้ว หัวหน้าเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เขาดูแลวัยหนุ่มอยุธยาเนี่ย ผมจำชื่อได้เลย พี่วีรพล
อ๋อผมก็เจอที่วัยหนุ่มปทุม
วัน นั้นเขาก็มาซึ่งผมเนี่ยเป็นศิษย์เก่าเขาเลยนะผมเดินเข้าไปยกมือไหว้ทักเขาเขายังตกใจเลยโหสภาพมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอ สภาพมึงเป็นขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหตั้งแต่หัวจดตีนเลยตอนอยู่กับเขายังไม่ได้เยอะขนาดนี้ไง
อืมอืม
แล้วก็ไม่ได้แบบติดเข้าติดออกอย่างนี้เขาคิดว่าเรารอบนั้นก็คงจะจบแล้วก็คงจะแต่ที่ไหนได้พอมาเจอแล้วโอ้โหตัวเราแม่งใหญ่ขนาดนี้โหมึงไปขนาดนี้เหรอบอกใช่พี่ รอบนี้นานด้วย
เดี๋ยวขอพูดถึงพี่วีรพลนี่หน่อย พี่วีรพลเนี่ยผมเจออยู่ที่วัยหนุ่มปทุมเนี่ยผมไม่ได้สนิทอะไรเขานะ แต่เอ็มคนตัวลายเนี่ยได้เขาดึงขึ้นมาเลยนะเพราะเอ็มตัวลายเนี่ยเกเรนอนแต่ซอยแต่เขาเห็นแววไงเขาเป็นคนเหมือนมองแล้วก็ดึงมาเหมือนปั้นอ่ะเออก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ที่ดีนะ
อืม อืม พี่วีรพลนี่นะประวัติเขาเดิมทีเขาเป็นนักมวยข้างนอก
อืม
เป็นนักมวยมาก่อนแต่ว่าเขาเป็นนักมวยแบบไม่ได้มีเข็มขัดไม่ได้มีแชมป์อะไร
อ่าครับอ่า
และเขาเป็นคนที่ชอบ เป็นคนที่ชอบแล้วพอเขามาสอบติดเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมเขามีพื้นฐาน basic ในการ เคยอยู่ในค่ายมวยอยู่ในเนี้ยและเขาก็ได้รับโอกาสให้มาเป็นคนฝึกสอน
อืม อืม
มาเป็นคนฝึกสอนก็ถือว่าเขาระดับหนึ่งนะ
ครับก็ช่วยเจ้าเอ็มมาเอ็มนอนซอยอยู่ก็ดึงมาให้แบบอ่ะคือเอ็มไม่มีใครเอาอ่ะเขาดึงเอ็มมาปั้นจนเป็นมวยแบบแชมป์ในแดนสามัคคีเอ็มสี่ห้าเส้นอ่ะอ่ะอันนี้คือเรื่องของแดนสามัคคีเกมอ่ะมาเรื่องของพี่บ้าง
อ๋อ เรื่อง
คือไอ้ฟิตเนสเนี่ยในคุกเนี่ย มันมีไม่กี่คนหรอกนะที่จะไปทำเพราะอะไรมันเหนื่อยอยู่แล้ววันๆมันก็เหนื่อยอยู่แล้วจะต้องไปนั่งยกน้ำหนักคือต้องรักจริงต้องชอบจริงหรือเนี่ยภาษาผมต้องบ้าจริงอ่ะ
ใช่ ถ้าเล่าเรื่องนี้นะผมเล่าได้เป็นวันเลยนะ
โอ้โห
เรื่องเกี่ยวกับฟิตเนสเนี่ยเพราะว่าหูย
มันทางพี่เลยอะ
หลายคนมันทักคุยกับผมมาทางผมไลฟ์สดว่าพี่ ผมเนี่ยอยากจะรู้ว่าแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่พี่จะเข้าคุกเข้าเรือนจำก่อนที่พี่เล่นฟิตเนสเนี่ยตัวพี่ประมาณขนาดไหน
อืม
เออพี่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแล้วไหมหรือว่าพี่ผอมอะไรเงี้ยเราบอกว่าเราอะผอมเราเป็นคนผอมสูง
อืม
เป็นไอโย่งอะผอมสูงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้หน้าอกนี่ไม่มีเลยแบนเลยคือว่าแล้วยิ่งติดยาเนี่ยนะเวลานอนเนี่ยท้องนี่บุ๋มลงไปเลยนะ
อืม
ผอมจัดเลยนะ แล้วก็พอเราเข้าไปในเรือนจำเนี่ย คือ เราไปเห็นหลายๆคนที่เขาออกกำลังกายเนี่ยเขาแข็งแรงและอย่างสภาพร่างกายเราไม่ค่อยแข็งแรงเวลาเราจะไปบวกกับใครนี่คือจุดหลักเลยนะ
อืม
เวลาตอนที่ผมเข้าใหม่ๆเนี่ยตอนที่ผมตัวเล็กๆอะผมไปต่อยใครเขาแล้วแบบแม่งไม่สูสีอะ
อืม
ไม่สูสีเหมือนเราเสียเปรียบอะ
อืม
ผมก็เลย ที่ออกกำลังกายดีกว่าเวลาแม่งว่างอยู่แต่ออกช่วงออกแรกๆอ่ะตอนที่เข้าคุกอ่ะออกแรกๆก็คือยังไม่ได้จริงจังอะไรเล่นมั่งไม่เล่นมั่งเดี๋ยวก็ขี้เกียจเดี๋ยวก็ไม่เล่น
อืม อืม
พอเริ่มเข้า รอบที่สอง ก็เข้าไปปุ๊บก็กลับมาเล่นอีกพอเห็นมันมีพวกคนเก่าๆเขาเล่นนะ เฮ้ยเอามาลองเล่นดูดีกว่าเว้ยแล้วพอเล่นไปปุ๊บก็เริ่มมีทรงขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้ใหญ่นะมีทรงขึ้นมานิดนึง
อืม อืม ครับ
ผมก็เริ่มรู้สึกว่าเออแม่งเริ่มแข็งแรงนะเวลาบวกกับใครเขาเวลามีปัญหา เปิดสายกลางบนห้องเราพอได้ตอนนี้พอเล่นไปเล่นมามันเป็นวินัยไง
อืม
มันเป็นวินัยเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้จริงจังก็ปล่อยออกมาอีกพอปล่อยออกมาก็มาเข้าระบบเดิมก็ไม่ได้เล่นทิ้งไปเลยเอามาเล่นจริงจังเลยเนี่ยเอามาเล่นแบบว่ากลับมาเล่นจริงๆเลยประมาณ ปี 4950
อืม
พอกลับเข้ามาเนี่ยตอนนั้นเราก็มีพรรคพวกมีชื่อมีเสียงมีอะไรแล้วบวกกับเจ้าหน้าที่หลายๆคนเขารู้จักเราแล้ว
อืม
เขาก็เลยบอกโยมึง ไม่อยากทำงานไม่อยากอะไร ไม่เป็นไรมึงมาคอยดูแลเครื่องออกกำลังกายเพราะแต่ก่อนเนี้ย มันจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่พิเศษทนเนี่ยที่มันเป็นเหล็ก
ครับ
ในยุคนั้นเนี่ยเขา ยังไม่ค่อยได้ ยังมีเป็นชุดจากข้างนอกอะนะแต่ที่เหลือก็ยังเป็นปูนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ครับ
แต่ชุดเนี้ยคือเขาจะให้เล่นแล้วให้เก็บเพราะว่ามันเอามาทำร้ายกันได้มันเป็นเหล็กจริง
อ่าเป็นเหล็กจริงใช่
ให้ผมเป็นคนคอยดูแล
อืม
งานการไม่ต้องทำมึงเฝ้าลูกเนี้ยถึงเวลาพักเที่ยงเดี๋ยวเขาจะออกมาจากโรงงานเขาจะมาเล่นใช่ไหม
อืม
เราก็ไปเบิกมาในห้องพี่
ครับ
มันจะเป็นแผ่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 นเป็นวงอะเสียบเสียบเสียบ
อ่า
เสียบแล้วก็เราก็คอยมาประกอบให้สำหรับผู้ที่จะเล่นแล้วเราก็เล่นด้วยเราก็เล่นด้วยเราชอบแล้วเราก็เล่นเห็นเขาเล่นทุกวันแล้วเจ้าหน้าที่เขาไม่ค่อยเบรกผมไม่ค่อยยุ่งกับผมอันนี้ผมก็เริ่มหาปูนมาทำ อุปกรณ์เพิ่ม เพราะว่านักโทษอ่ะเริ่มเล่นกันเยอะเริ่มสนใจกันเยอะใช่ไหมอุปกรณ์ไม่พอ อุปกรณ์ไม่พอผมก็หาทำนู่นทำนี่ เสร็จแล้วผมได้ ปล่อยตัวไปใช่ไหมแล้วผมก็ได้ไปอยู่ที่เรือนจำ สมุทรสาคร
อ่า
สมุทรสาครนี่คือไปถึงเนี่ย ไม่ค่อยมีใครเล่นนะไม่ค่อยมีใครเล่นก็เขาจะมีในกองงานกองงานหนึ่งก็จะมีอันเล็กๆสองสามอัน
อืม
เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะแอบแอบเล่นกัน
แอบเล่น
แอบเล่นกันแล้วของผมเนี่ยผมก็มาอยู่ใต้ตึกมีตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งผมก็อยากจะเล่นแหละผมก็เลย พอดีผมมีเจ้าหน้าที่ที่สนิทกันผมก็เลยขอเขาทีนี้ผมก็สั่งพวก
อืม
ก่อสร้างที่เขาเทปูนอะไรเงี้ยให้จัดทำให้ผมหน่อย
อืม
เราก็เสียตัวให้เขาแหละทำมาเลยทำออกมาเลยทำดัมเบลทำบาร์เบลแล้วเราก็คุยกับลูกพี่ด้วยลูกพี่เขาก็อนุญาตเพราะว่ามึงเล่นเสร็จมึงมาไว้หลังโต๊ะหลังโต๊ะเอา
อืม
เดี๋ยวเขาจะอะไรให้เราก็ เล่นแหละแล้วนี้มีพรรคพวกมีน้องๆเล่นกันเออมันดีเว้ยเล่นแล้วสุขภาพแม่งแข็งแรงเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ผมจะออกกำลังกายผมเป็นหอบนะ เป็นหอบคือว่าอยู่ข้างนอกเนี่ย ถ้าอากาศเปลี่ยนเนี่ยเป็นหอบหายใจไม่ค่อยออกแต่พอผมออกกำลังกายเนี่ย หายไปเลยไม่เป็นเลย
เออ
ไม่เป็นเลยหอบเหิบอะไรไม่เป็นเลยภูมิแพ้อะไรไม่มีเลย
อืม
ผมก็ออกมาตลอด แล้วก็ทำอุปกรณ์เสริมจนผมย้ายผมก็เกเรไปด้วยแล้วก็เล่นออกกำลังกายด้วยคือว่าผมมีวินัยคือผมจะไม่เกเรอะไรผมจะไปเมาอะไรผมก็ต้องเล่น
อืม
อาจจะเล่นน้อยกว่าเดิมหน่อยแต่ก็ต้องเล่นคือมันเป็นวินัยอ่ะ3 วันพักวันหนึ่ง3 วันพักวันหนึ่งเมื่อก่อนในเรือนจำนะ
อืม
จะเล่น3 วันพักวันหนึ่ง3 วันพักวันหนึ่งแล้วก็พยายามเสาะหา อาหารที่แบบมันเพิ่มโปรตีนให้เรา อย่างไข่ลวกไข่ต้มเนี่ยผมจะต่อศุลกรรมมาเลย
อืม เออ
ไข่ลวกไข่ต้มลวกไข่ให้ผมหน่อย3 ใบ4 ใบผมกินไว้ตั้งแต่ในแล้วกล้วย กล้วยนี่ผมจะหาซื้อเข้ามาหาต่อเข้ามาจนได้คือพี่ก็ถือมาให้แล้วก็จะมีพวกนมนี่กินทุกวันนะ
เออ
นมนี่กินเช้ากินเย็นนมสดอ่ะ
ครับ
หรือไม่ก็พวกเล็กตาซอยเนี่ยเช้ากล่องหนึ่งเย็นกล่องหนึ่ง ไม่ว่าจะอะไรแค่ไหนผมก็ต้องหามากินแล้วเสร็จแล้วพอผมย้ายพฤติการไป ไปอยู่ที่กำแพงเพชรโอ้โหเปิดโลกเลยทีนี้คือว่าที่นู่นอ่ะก่อนที่ตอนที่ผมย้ายไปเนี่ย เขามียิมให้เลยเป็นแบบ
โอ้โห
มียิมให้เลย
เออ
มียิมให้เลยมีบาร์นอนยกเนี่ยประมาณ4ชุด
อือหือ
4ชุดแล้วก็มีดัมเบลเนี่ยตั้งแต่เล็กไปใหญ่เนี่ยแบบใช้ปูนหล่อนะใช้ปูนหล่อนะ
อืม
อีกเป็น30-40ตัว
อือหือ
ลูกกลิ้งอะไรเขาทำกองงานช่างไม้อะคือที่นู่นมันเริ่มมัน free day จัดไง ไม่ต้องแอบแต่เขาให้เล่นเฉพาะช่วงพักเที่ยง พอบ่ายปุ๊บเขาต้องให้ทุกคนเนี่ยเก็บเข้าเขาจะมีนี่เขาจะมีแบบเป็นเหมือนกับที่เก็บเขาอะนะ
ที่เก็บเฉพาะเลย
ตีเป็นตู้ไม้มาใช่ไหมแล้วก็ทำกุญแจพอบ่ายปุ๊บก็ทุกคนที่เล่นเนี่ยเอามาเก็บลงในนี้แล้วก็ล็อกจะมีคนถือกุญแจดูแลอยู่ถือกันอันตรายสำหรับการที่มาทุบตีกัน
อืม อืม
ช่วงที่ผมไปอยู่เนี่ยก็คือว่าปล่อยอิสระเล่นได้ปล่อยอิสระเล่นได้ ก็จะมีไม่กี่คนพอผมไปเริ่มไปเล่นก็ไปซีกับเด็กพื้นที่
ครับ
ไปซีกับเด็กน้องๆคนที่นู่นเขาก็ตอบรับดีนะน้องๆที่นู่นเขาก็ take care ดีไม่ว่าจะเป็น แบนหัวลายอะไรที่เขาอยู่ที่นู่นนะ
อืม
เขาก็เป็นคนคอยดูแลหลังๆไปมาคือกลายเป็นผมเนี่ยเป็นคนดูแลแทนเพราะว่าผมนี่เล่นแบบจริงจังแล้วก็นำน้องๆเล่นแล้วก็พาน้องๆใหม่ๆเข้ามาเล่นจน
อืม
เชื่อไหมมีหลายๆคนเลยที่โดนคดียาไปโทษ25 ปีมั่งโดนคดีนู่นนี่ไปนั่นแล้วแบบบางคนอ้วนมั่งเนี่ยเขาหันมาเล่นกีฬาตามผมเนี่ยทุกวันนี้เขาหุ่นดีนะ
หุ่นดีเลยนะผอม
หุ่นดีแล้วก็ แข็งแรงบางคนนี่โอ้โหกล้ามบึ้มกว่าผมอีก คือว่าเล่นตามผมเนี่ยเขาบอกว่าพี่เชื่อไหมพี่นี่มันเป็นไอดอลผมเลยนะคือพี่การวางตัวพี่
อืม
แล้วก็การออกกำลังกายหุ่นพี่แล้วก็อะไรเงี้ยทำให้แมททำให้ผมแบบผมอยากจะเป็นแบบพี่มาออกกำลังกายผมก็ชวนมานะชวนมาทุกวันนี้เนี่ยพ้นโทษออกมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่ผมปล่อยออกมาแล้วเนี่ยเขาจะออกท้วมๆ พอเขาปล่อยออกมาที่หลังผมเนี่ยเขาปล่อยมาเมื่อไม่กี่ปีแล้วก็โทรหาผมทางเฟซนะโอ้โหกล้ามท้องเป็นมัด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 เลยอะ
เออเออเขาเล่นจริงจังตามเรา
เขาบอกว่าเชื่อไหมพี่ตั้งแต่พี่พ้นโทษไปเนี่ย วันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมวิ่งตลอดรอบสนามฟุตบอลเนี่ยเช้ามาผมจะพาน้องๆวิ่งละ20
อืม
รอบ
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์นะ เพราะว่าสนามมันจะเปิดแล้วสนามบอลเนี่ยสนามบอลก็จะใหญ่มาก
อืม
แล้ววิ่งเลย20 รอบ วิ่ง20 รอบแล้วก็โหพอวิ่งหยุดปุ๊บเนี่ยเหงื่อมันจะท่วมไปหมดเลย
ใช่
ไล่ไล่ไล่เหงื่อเสร็จแล้วเราก็เล่นดัมเบลเล่นอะไรต่อเล่นประมาณ3 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงเสาร์อาทิตย์อะต่อวันอะ
อือหือ
เล่นหนักมากแล้วผมจะพานำน้องๆเล่นเช้ามาเนี่ยผมจะเปิดอุปกรณ์เปิดอะไรออกมาแล้วพอเจ้าหน้าที่เขาจะรู้แล้วว่าไอ้คนนี้เนี่ย ทุกที่นะที่ผมไปเขาจะรู้เลยว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันชอบออกกำลังกาย
ชอบเล่นชอบออกกำลังกายเออ
ชอบอะไรแล้วขออะไรเขาก็จะให้ผมแต่เขาไม่ให้ผมดื้อ
อ่าอ่า
แค่นั้นเองคือกูขอแค่กูแลกกับมึงอ่ะ มึงอย่าดื้อแล้วก็อย่าพากัน ไปทำอะไรไม่ดีเพราะผมเคยทะเลาะกับเจ้าหน้าที่นะตอนเขายึดอุปกรณ์อ่ะ เจ้าหน้าที่มันมีอยู่ช่วงเนี่ยช่วงสุดท้ายเนี่ยก่อนที่ผมจะออกมาแต่ว่าเขาอนุญาตให้ผมคนเดียวนะเพราะผมแข็งมากในเรื่องนี้ คือเขาบอกว่ายึดหมด เพราะว่ามีเรือนจำอื่นเนี่ยเอามาทุบหัวกันแล้วก็ยึดหมดทำมาเท่าไหร่ในกองงานเนี่ย
อืม
ไล่ยึดหมดทุกตัวเอารถไอ้นี่เข้ามาเลยรถ6 ล้อเข้ามาเลย
อืม
แล้วก็เอาชุดกองนอกเข้ามาลื้อยกจู่โจมอ่ะเข้ามาลื้อเจอไหนยกเจอไหนยก ทุกในเรือนจำนั้นอ่ะทุกที่ไม่มีแล้วมีแต่ของผมชุดเดียวผมไม่ให้
อืม เออ
ผมบอกว่าพี่ยึดไปอ่ะ พี่เอาเนี่ยผมเอาเวลาว่างเนี่ยมาออกกำลังกายแล้วก็มีน้องๆมาเล่นกัน4-5 คนเนี่ยมาออกกำลังกายตรงเนี้ยแต่ถ้าพี่ยึดไปเนี่ย
อืม
เวลาเนี่ยพี่ให้ผมมาเป็นเล่นไพ่ไปทำยาสูบไปสูบยาหรือไปสักยันต์หรือไปทำอะไรกับผมเล่นกล้ามอ่ะพี่ว่าไหนมันดีกว่า
เออ
ใช่ไหมเวลาเนี่ยพักเที่ยง1 ชั่วโมงเนี่ยพี่จะให้ผมไปแอบสักลายเหรอ
อืม
หรือว่าพี่จะให้ผมไปแบบว่าทะเลาะเล่นไฮโลไฮโลเขย่ากันแล้วแทงกัน
อืม
พี่ว่ามันเอาไปทุบหัวแล้วตายเนี่ยแต่ถ้าผมเล่นไฮโลแล้วเคลียร์ไม่ลงตัวเนี่ยผมแทงกันพี่ว่าตายไหม
อืม
ผมบอกเจ้าที่อย่างนี้เลยนะบอกพี่ผมขอเถอะเพราะว่าผมก็เหลือโทษอีกไม่เยอะแล้ว
อืม
ยึดอะไรก็ช่างแต่ยึดชุดผมผมไม่ยอม
อืม
จนเจ้าหน้าที่เขาต้องคุยอ่ะกูให้มึงชุดหนึ่ง
อืม
ชุดหนึ่งของผมก็คือชุดใหญ่อะ
ครับ
พวกน้องๆเขาก็ที่เหลือเขาก็มาเล่นกับผมนะ
อืมอืม
มาเล่นคนเขาก็จะมีสายงานของแต่ละกองงานคนที่ เขารักเล่นกันมีที่นั่นมีประมาณ20-30 คนน่ะที่เขาเล่นกันนะพอเขาโดนยึดหมดเขาก็ต้องมาเล่นกับผม
อืม อืม
ผมก็จะทำเพิ่มแอบทำเพิ่มเข้ามา จนผมเนี่ยผมก่อนที่ผมจะปล่อยมาเนี่ยผมอยู่อำนาจเจริญเนี่ย store นึงเนี่ย store เก็บของของหัวหน้าเนี่ยเขาให้ผมเอาไว้เก็บเลยนะและใครก็อย่าไปยุ่งกับเขาใครอย่าไปยุ่งกับมัน
อืม อืม
แต่เราเล่นเนี่ยเราต้องเก็บ
อืม
พอเราเล่นเสร็จปุ๊บเราก็เปิดกุญแจ store เอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลยเก็บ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 ให้เรียบร้อยพอถึงเวลาปุ๊บเราดูเวลาแล้วแต่ของผมเนี่ยจะชอบก่อนเวลาสัก 10:30นี่ผมเปิดออกแล้วบอกลูกพี่เลยเพราะว่าผมเสิร์ฟลูกพี่อยู่ด้วยแล้วผมบอกลูกพี่ว่าผมเหลือโทษ
อืม เออ
6-7 เดือนแล้วผมไม่เกเรแล้วแต่อย่ามายุ่งกับผมนะเรื่องตรงนี้ผมขอแล้วกัน
อืมอืม
10:30ผมไม่ได้ทำงานแล้วผมออกมาแล้ว เอาออกมาตั้งโต๊ะตั้งอะไรแล้วก็อี้ออกกำลังกายตัวใหญ่มากไม่ใช่ตัวเล็กๆซ่อนตาเจ้าหน้าที่ยากถ้าเราไม่ชนจริงๆเนี่ยเรียบร้อยหมด
เออ อืม
ผมก็เอามาตั้งเลย แล้วก็เอาอุปกรณ์ตั้งวางปุ๊บเดี๋ยวก็มีน้องทยอยมาทีละคน2 คน 3 คนก็เล่นเล่นเล่น คือผมพักหลังมาผมเล่นแบบจริงจัง เล่นแบบจริงจังแล้วทำให้มันแบบ ทำให้มันไม่เสื่อมเสียเวลาเราเล่นอ่ะไม่มีใครมาว่าเราได้ว่าเฮ้ยนี่มันบางคนเนี่ยน้องๆยังมีงานค้างเราก็จะถามก่อนเฮ้ยงานเสร็จหรือยังงานค้างไหม
ไม่ให้หนีงานมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ วันนี้ มาเนี่ย เอาเหมือนเราไม่ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยเราเบิกทางกับลูกพี่หมดแล้วเรามาเวลานี้ได้แต่ถ้าเองอ่ะมาแล้วหนีออกจากงานไม่ใช่เวลางานเองไปก่อนนะเว้ยพักเที่ยงเองค่อยมาเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเดือดร้อน
อืม อืม อืม
เดี๋ยวพี่จะเดือดร้อน ก็ผมก็เล่นอย่างเงี้ยจริงจังเลยอุปกรณ์ที่ผมทำเนี่ย ก็เป็นปูนเนี่ยแหละเทใส่ถังสี
ครับ
เล็กแล้วก็ถ้าเป็นลูกดัมเบลไอ้ลูกบาร์เบลลูกใหญ่เนี่ยก็เป็นถังสีใหญ่เลย
อืม
ถังสีใหญ่แล้วก็หล่อครึ่งนึงแล้วก็เสียบแป๊บเอาไว้สำหรับสวมก็ทำมีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดใหญ่การออกกำลังกายที่สำคัญมากนะ
อืม อืม
สำคัญมากเพราะว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงอ่ะมันช่วยได้
อืมอืม
อย่างน้อยๆโดนเจ้าหน้าที่ตีเนี่ยแม่งรับได้เยอะจริง
เออเออ
รับได้เยอะจริงไม่ใช่เฉพาะที่เราไปบู๊อย่างเดียวนะผมนี่โดนเจ้าหน้าที่ตีเนี่ยกอดอกเลย ทำเหล้าเกมเหล้า เกมข้าวเนี่ยกำลังยังไม่เป็นเหล้าหรอกเราก็นั่งเถียงกับหัวหน้าเขาอยู่ เขาด่าเราล่ะเนี่ยมึงเกมเหล้าเนี่ยบอกเหล้าได้ไงหัวหน้ามันยังเป็นข้าวเลยผมยังไม่ได้ไป featuring กับน้ำตาลเลย ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหล้าเนี่ยผมมอบหัวหน้าเลยเอาอันนี้ผมหมักข้าวไว้เนี่ยทำข้าวเนี่ยแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำเหล้าเลยก็ผมก็กะว่าจะกินดิบๆอย่างนี้เลยไม่เราก็มั่วซั่วไป
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
เอามาโหลนึง โอ้โหแล้วโหลนึงอะไอ้กองลูกใหญ่อะ
อืม
ไม่ธรรมดานะแม่งหวดอย่างนี้เลย
อืม
ปังโอ้โห แต่เราผมรับไป 7-8 ทีแรกเลยผมนั่งนิ่งๆเลยนะนั่งนิ่งๆนะ 7-8 ทีผมเกมมาเพื่อนผม2 คน พอผมโดนเสร็จเรียบร้อยเลยใช่ป่ะผมตีประมาณ9 ทีหัวหน้าเขาเลิกตีแล้วประมาณ9 ทีเขาบอกพอแล้วเอา9 ทีพอ จะ 7-8 ทีที่ผมไม่ดิ้นเลยนะ 7-8 ทีนิ่งๆพอทีที่8อ่ะเริ่มมีอาการแล้วเริ่มขอพักแป๊บ ทีที่9โหเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มแบบแย่แล้ว
อืม
หันมาโดนเพื่อนทีนี้ตาเป็นเพื่อนแล้วเพื่อนก็9 ทีแล้ว เพื่อนโดนไป3 ที <laughs> เพื่อนโดนไป3 ทีนู่นไปอยู่หน้าประตูเลยดึงแรกนี่ติดหน้าประตูไปแล้วแอก
เออเออ
โอ้ใช้เวลาตีประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าไปครบ9 ทีอ่ะแต่ของผมใช้เวลาเร็วมากนี่คือการออกกำลังกายไงหลังเหลืองกล้ามเนื้อมัน
เออเออ อืมมันรับได้มันจะรับได้
ใช่มันรับได้จริงแล้วเวลาเจ้าหน้าที่เตะเวลาที่ผมโดนย้ายแบบช้อนเข้าลิ้นปี่หน้าท้องเนี่ย ถ้าบางคนเนี่ยอย่างมีหลายเคสเลยที่บอกว่ากระเพาะเยี่ยวแตกตับแตกม้ามแตกแต่ถ้าเราแข็งแรงเนี่ย
อืม
ในความคิดของผมนะกล้ามท้องอะไรเนื้อมันแน่นเนี่ยบางคนเจ้าหน้าที่เตะผมขาเจ็บขานะ
อืม
เตะนี่คือขาเจ็บเลยออกอาการเลยนะ
อืมอืม
แล้วก็เอาไม้หวดอะไรแทนคือกล้ามเนื้อเรามันได้อะ
เราเก่งนะเราเก่งรับ
ใช่เราก็โหเราก็เตะทำเต็มที่มึง แต่ยังไงก็สู้ไม้ไม่ได้ไม้มันก็ทะลุแต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ย มันช่วยผ่อนหนักให้เบาทำให้เราแบบแข็งแรงได้
อืม
ใช่
อันนี้ก็เรื่องของการออกกำลังกายนะผมขอสักนิดนึงอ่ะก่อนจบอีไอตอนเนี้ยอยากจะรู้เรื่องกระเทยผ่า
โอ้โห
คือปกติหรือว่านี่เรื่องยาว
ยาว
ยาวใช่ไหม
ยาวก็ได้เหมือน
อ้าวขออยากจะรู้อะคือเราเห็นแต่กระเทยธรรมดาทั่วไปแล้วกระเทยผ่าเนี่ยในยุคของพี่มันอยู่ยังไงอ่ะ ที่เขาแปลงมาหมดแล้วอ่ะ
เอา ถ้าเป็นเรือนจำที่กรุงเทพนะถ้าเป็นที่เรือนจำที่กรุงเทพเนี่ยเขาจะแยกแดนไว้เลยเขาจะแยก
อ่า
ไว้อยู่แดนหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยถามเจ้าหน้าที่นะบอกว่าพี่ และกระเทยผ่าเนี่ยเขาต้องเข้าไปขังหญิงใช่ไหมเขาบอกไม่ใช่ อยู่ที่แดนหนึ่งจะเป็นแดนกองนอกแดนศุลกรรม
อืม
แล้วแยกแล้วเขาก็ขึ้นซอยไว้ขึ้นซอยไว้
อืม
แล้วทำไมเราก็ยังงงเราก็ถามอยู่นะว่าทำไมเขาไม่เอาไปรวมกับขังหญิงเพราะเขาผ่าหมดแล้วเขาไม่สามารถทำอะไรได้แล้วไง
อืม
แต่ เขาบอกว่ายังไงก็ยังเป็นนายอยู่
อ่า
อ๋อยังเป็นนายอยู่ ก็เลยเอามาแยกไว้ใช่ไหมแต่ตรงนี้ผมไม่ค่อยมีบทบาททางตอนที่อยู่กรุงเทพแต่ผม ไปเจอไปมีบทบาทที่มหาชัย
อืม
กระเทยผ่าเนี่ยคือว่าผมเพราะที่มหาชัยมันเป็นเรือนจำเล็กม
ครับ อืมั
นมีแดนก็จริงแต่แดนมันเดินทะลุถึงกันหมด
อ่าอ่า
แล้ว แม่งดันมีกระเทยผ่าหลายคนด้วย
เออ
ที่ผ่าหมดเลยนะ กระเทยบางคนเนี่ยกระเทยบางคนดูเหมือนผู้หญิงมีอายุ
อืม
คือเขาแต่งเขาเหมือนผู้หญิงเลยแต่เหมือนผู้หญิงมีอายุเหมือนผู้หญิงแก่นิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดูเป็นเหมือนผู้หญิงอยู่ดีเพราะกระเทยผ่าแล้วมีนมใหญ่มาก
อืม
แล้วก็ผ่าเฉาะไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มี กระเทยผ่าอีกคนนึงคือ สวยเหมือนเด็กวัยรุ่นเลยคือสวยมากเอาพูดง่ายๆผู้หญิงก็สู้ไม่ได้อะ
อืมอืม อ่า
แล้วก็ ผ่ามาหมดแล้วแต่งตัวด้วยโอ้โหเดินผ่านนี่หอมฟุ้งเลย
อืม อืม
เป็นที่แบบต้องการแล้วเขาอยู่เขาให้อยู่แดนพบ
ครับ
แดนพบนี่ใครลงชื่อป่วยไปก็เจอเขาให้ไปเป็นผู้ช่วยหมอคอยจ่ายยา
อืม อืม
คอยเขียนใบ OPD
อ่า
คอยรับเขียนใบ OPD แล้วก็มีกระเทยผ่าอยู่คนคือเป็นเด็กรับแขกจากนอกมาเลยคือทำงานเป็น
อายุกับเสียอยู่กับอะไรเงี้ยอ่าอ่าอ่า
ขายบริการขายบริการคือทำงานขายบริการพอเข้ามาก็ขายบริการเลยนะ
อ่าอ่า อืม
เออเข้าไปพบ อ่ากระเทยผ่าเนี่ยมีผัวคนหนึ่ง แล้วก็ที่เหมือนผู้หญิงแก่เนี่ยมีผัวแล้วคนหนึ่งส่วนผู้หญิงที่สวยๆเหมือนเด็กๆเลยเนี่ย มาได้ผัวคือเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เป็นผัวเลยนะ
อืม อืม
เออส่วนกระเทยอีกคนนึงไม่มีผัวเพราะเขาเปิดขายบริการอย่างเดียว
เออ
เออ ผมจะบอกไว้ว่า เข้าไปถึงเนี่ยเขาก็จะ ถามหาเลยว่าถ้าใครอยากไอ้นี่เขานะให้ติดต่อมานะ บิลหนึ่ง
อืม
300แต่ก่อนเนี่ยบันเบิกบิลหนึ่งเนี่ยเบิกได้300 ก็ครั้งละบิลหนึ่ง
อืม อืม อืม
คือกับผู้หญิง ที่
เออกระเทยที่ผ่านแล้วเนี่ยอ่า
ขายบริการเนี่ยนะ
อ่า
ส่วน ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เขาติดเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้สวยมากคือเจ้าหน้าที่คนนี้เสียคนเลยนะ
กระเทยที่ผ่านแล้วคนนี้นะกระเทยนะอ่าผ่าจนเหมือนผู้หญิงทุกอย่างเลย
หน้าตาก็ดีด้วยคือว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ก็มีเมียแล้วนะแต่ต้องขอโทษด้วยนะผมไม่ได้เอ่ยถึงใครนะคือว่ามันเป็นเรื่องอดีตที่เล่าให้ฟังว่า
อืมอืม อืม อ่า อ่า
เจ้าหน้าที่คนนี้ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่หน้าตาดีด้วยแล้วก็ติดเตะติดกระทืบเป็นตัวโหดของเขาอะทางเรือนจำอะตอนนี้กระเทยคนนี้เข้ามา
อืม
ไปอยู่ที่แดนพบจังหวะเจ้าหน้าที่คนนี้เขาเข้า วนเข้าเวรไง
อืม
แล้วก็มีเสาร์อาทิตย์ได้ไปตก แดนพยาบาล
อืม
ไปคุยชอบคออีท่าไหนไม่รู้คือว่าติดหงักเลยคืนนี้ไม่ คือเข้าเวรตรงไหนก็แล้วแต่เจอไอ้เฮียเนี่ยได้ที่แดนพบคือมึงไม่ทำงานเลย
<laughs> คือยังไง คือหนีไปพบอย่างเดียวเลย
เจ้าหน้าที่หลายคนเขาก็พูดถึงแต่เขาก็ไม่อยากจะเบรกคือแม่งติดจนแบบว่าลูกเมียก็มีนะข้างนอกอะ
อืม อืม
ลูกเมียก็อยู่บ้านพักข้าราชการข้างนอกนะแต่ว่าเขาติดกระเทยเนี่ยคือว่า
อืม
พอถึงเวลาแบบโป่งเขาก็ให้คนดูแลเขาเข้าไปสะดุยกันในห้องเขาจะมีห้องน้ำของเขาห้องน้ำแบบว่าปิดมิดชิดเนี่ย
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
เป็นห้องเจ้าหน้าที่อ่ะ
อ่า
ปิดมิดชิดลากเข้าไปกระดุยกันเพราะว่าที่นู่นมันจะมีห้องน้ำแบบมิดชิดแต่ว่าก็ไม่มิดชิดมากหรอกก็จะมีช่องเหลือข้างบน
อืม อ่า
แล้วก็เหลือขาข้างล่างหน่อยนึงแต่ว่ามันส่วนตัวแล้วพวกเจ้าหน้าที่พวกนี้มันจะเข้าไปใช้แล้วเราอ่ะไม่สามารถเดินเข้าไป
อืม
สอดส่องอะไรได้อยู่แล้ว
ครับ
ก็จะลากไปกระดุยแล้วนอนติดกันแบบว่าเปิดเผยโชงชางนะไม่ได้อายนักโทษด้วยกันเลย
อืม
แล้วผมเองอ่ะ ก็ได้ไปมีโอกาสไปลองสัมผัสกับ ผู้หญิงที่เป็นกระเทยเหมือนคนแก่หน่อย
อืม
คือพอเขาเลิกกับผัวใช่ไหม อยู่ๆเขาก็เห็นผม เข้าไปรับยาพบไปต่อผมไปต่อยาเมา
อืม
ผมไปต่อยาเมาแล้วผมก็ไปเก็บเงินกู้ กาแฟก้งกาแฟกู้เวลาใครที่แบบว่าบาดเจ็บจากในแดนมาเนี่ยแล้วก็หนีออกมาแดนพบผมไม่สนใจนะผมเดินไปตามไม่แดนพบเลย
ไปตามถึงไปตามที่เออ
อ่า เขาจ้างผมก็มีบางทีไม่ใช่แผลผมหรอกโยไปตามหน่อยตอนนั้นผมก็เหมือนจะเป็นซามูอยู่
อืม
ผมก็ดิ่งออกไปเลยแล้วผมไปเจอกับเธอเนี่ยเขาเลิกกับผัวเขาก็มาชอบผม
อืม
ก็ฟัดกันอยู่ลองฟัดกันอยู่ว่าอยากเห็นว่าเป็นไงเขาเปิดให้ผมดูเลยนะเปิดให้ผมดูทั้งข้างล่างทั้งข้างบน
อืม
ให้ผมดูเข้าแบบว่าเอามือไปจับก็ดูว่าแต่ว่าเราไม่ได้อะไรกันนะให้ไปจับให้ไปสัมผัสดูเฮ้ยมันเหมือนจริงเว้ย
อืม อืม
เขาบอกว่ามันเหมือนทุกอย่างอะแต่แค่มันไม่ลึก
อืมอืมอืม
อันนี้จริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่ว่าเราได้เจอได้เห็นได้สัมผัสอย่างเงี้ยแต่เขาก็อยู่แดนพบแล้วก็นอนใช่ไหมมันก็จะแยกซอยนอนแต่ว่าเอาจริงๆเลยนะตอนนั้นน่ะ
อ่า
ผัวเขาก็นอนด้วยกันได้
ครับ
เพราะแดนพบมันจะเป็นคนดูแลคนป่วยไงเข้าไปนอนกับพวกคนป่วย
ครับ อืม
ในที่ผมเจอมาก็นี่แหละ เหมือน
อืม
เหมือนมากเหมือนมาก
อันนี้ก็ถือว่าลึกซึ้งนะถือว่าจัดว่าอยู่ไปเห็นไปเจอไปพบก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เจอหรอกพวกเนี้ยเออ
ลึกซึ้ง ใช่ ส่วนใหญ่อะเขาจะแยกเลยไม่เจอหรอกแค่รู้ก็แค่เห็นใกล้ๆ
แยกขาดแยกขาด อ่าอ่า
แต่ที่มหาชัยคือผมได้มีโอกาสเดินเข้าไปได้ไปสัมผัสเลย
อืม
ไปพูดคุยแล้วเออเว้ยโหคนนี้สวยจริง
ได้เห็นเลยว่าแบบของปลอมเป็นยังไงมันเหมือนจริงเว้ยเออ
ใช่แล้วเขาเปิดให้เราดูนะเพราะความที่เขาชอบเราอ่ะเขาเปิดให้เราดูเลยเนี่ยเขาผ่าแล้วจริงเขาอะไรอย่างเงี้ยโชว์ผลงานนะโชว์งานอะไรมาแต่เรายังช่วงนั้นเราเป็นโทษเยอะเป็นซามูอยู่ยังไม่
เออ อืมอืม อืม เราไม่ใช่ทางพวกนี้
เออไม่ได้ติด
ทางกำลังบูบยาไปเรื่อยของเรา
ไม่พวกเดียวกัน
เอา
<laughs> พวกเดียวกัน
เอาละฮะนี่ก็ขอจบตอนนี้สำหรับพี่โยไว้แค่นี้ก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวมาฟังว่าตอนต่อไปจะเล่าถึงเรื่องอะไรฝากติดตามครับ